สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสำรวจทางความคิดนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันมากๆเลย เป็นคำถามสำคัญเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ว่าเอ๊ะ ตกลงแล้วเนี่ยมันถูกสร้างขึ้น หรือว่าเราไปค้นพบมันกันแน่
ครับผม เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราจะมองผ่านมุมของสองขั้วความคิดสำคัญมาก ๆ จากกรีกโบราณ ก็คือกลุ่มนักคิด Sophists กับนักปรัชญาคนสำคัญอย่าง Socrates ค่ะ
ครับสองกลุ่มนี้เรียกว่าความคิดนี่แทบจะตรงกันข้ามกันเลย
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากหนังสือนิติปรัชญานะคะ ซึ่งก็ให้ภาพรวมของแนวคิดเหล่านี้ไว้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ถึงแก่นเลย ว่าทำไมสองฝ่ายนี้ถึงมองธรรมชาติที่มาของกฎหมายต่างกันได้แบบสุดขั้วขนาดนั้น
เหมือนเป็นเวทีดีเบตข้ามยุคสมัยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือข้อถกเถียงที่มีอายุกว่า 2,000 ปีแล้วเนี่ย
ครับ นานมาก
มันไม่ใช่แค่เรื่องโบราณในตำรานะคะ แต่มันยังสะท้อนอยู่ในวิธีที่เรามองกฎหมาย ความยุติธรรม หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวอย่างสิทธิมนุษยชนในโลกปัจจุบันของเราอยู่เลยค่ะ
จริงครับ ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ตลอด
เอาล่ะค่ะ งั้นเราลองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อน ที่กรีกโบราณ ดินแดนที่เหมือนเป็นแหล่งกำเนิดความคิดสำคัญสำคัญของโลกตะวันตกเลยนะคะ
ครับ กรีกโบราณนี่เป็นยุคที่ความคิดนี่เฟื่องฟูมากจริง ๆ ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีกลุ่มนักคิดกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกตัวเองว่า Sophist
Sophist
ครับ พวกนี้เขาก็จะเดินทางไปตามเมืองต่างๆ สอนหนังสือ สอนวิชาความรู้ โดยเฉพาะพวกวาทศิลป์ การพูดจาโน้มน้าวใจ
อ๋อค่ะ
แต่ที่สำคัญมากๆเลยคือ พวกเขานำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับกฎหมาย เกี่ยวกับสังคมที่มันค่อนข้างจะท้าทายความเชื่อเดิมๆในยุคนั้นพอสมควรเลยครับ
ท้าทายยังไงเหรอคะ คือความเชื่อเดิมๆตอนนั้นเขาเชื่อกันแบบไหน แล้ว Sophist นี่เสนออะไรที่มันต่างออกไปคะ
คือความเชื่อเดิมๆ โดยทั่วไปก็อาจจะมองว่ากฎหมายเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง
อืม
อาจจะมาจากเทพเจ้า หรือเป็นจารีตประเพณีที่สืบทอดกันมานานอะไรแบบนั้น
ค่ะ
แต่พวก Sophist เนี่ยเขามาแบบพลิกความคิดเลย เขามองว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
ค่ะ
เป็น man made
มนุษย์สร้างขึ้น
ใช่ครับ ไม่ได้มีอยู่เองตามธรรมชาติ หรือไม่ได้มาจากแหล่งที่มาอันสูงส่งอะไรทั้งนั้น
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาในยุคเราอะนะคะ แต่ตอนนั้นคงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่มาก
ใช่ครับ ถือว่าเป็นการปฏิวัติทางความคิดเลยทีเดียว
แล้ว แล้วถ้ามนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยใครเป็นคนสร้าง แล้วสร้างไปทำไมคะมีวัตถุประสงค์อะไร
นี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญของ Sophist เลย เขามองว่าคนที่สร้างกฎหมายขึ้นมาเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่มีอำนาจในสังคมนั้นๆ ณ เวลานั้น
กลุ่มคนที่มีอำนาจ
ๆ ครับ แล้ววัตถุประสงค์ก็ตรงไปตรงมามาก คือสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเองเป็นหลักเลยครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นการมองโลกตามความเป็นจริงมากๆ หรืออาจจะฟังดูเย็นชานิดๆไหมคะ
ใช่ครับ ออกแนว real politics นิด
เหมือนกับว่ากฎหมายนี่มันไม่ใช่เรื่องของความถูกต้องดีงาม ความยุติธรรมอะไรแบบนั้น แต่เป็นเรื่องของอำนาจล้วนๆเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ Sophist บางคนนี่ถึงกับเปรียบเทียบเลยนะฮะว่ากฎหมายของมนุษย์เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับกฎในธรรมชาติ
กฎธรรมชาติ
ครับ ที่สิ่งมีชีวิตมันดำเนินไปตามหลักที่ว่า ผู้แข็งแรงกว่าย่อมอยู่รอด หรือมีอำนาจเหนือกว่าผู้อ่อนแอกว่า
อ๋อ ค่ะ
กฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็แค่สะท้อนการต่อสู้ การแย่งชิงอำนาจผลประโยชน์ในสังคมมนุษย์แค่นั้นเอง
หมายความว่าถ้ากลุ่มอำนาจเปลี่ยนไป กฎหมายก็เปลี่ยนตามได้เลย
ถูกต้องครับ
แล้วความยุติธรรมในมุมมองของ Sophist นี่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนเขียนกฎณตอนนั้นเลยสิคะ
ถูกต้องครับ เป๊ะเลยสำหรับ Sophist แล้วเนี่ย กฎหมายจึงไม่ใช่หลักการอะไรที่มันสูงส่ง สวยหรูเป็นสากล
หืม
มันเป็นแค่เครื่องมือทางการเมือง เป็นเรื่องของอำนาจที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่มีอะไรตายตัว ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับกลุ่มผลประโยชน์ที่ครองอำนาจในตอนนั้น
ฟังมุมของ Sophist แล้วก็น่าคิดตามนะคะ มันก็ดูสอดคล้องกับความเป็นจริงทางการเมืองที่เราเห็นเห็นกันอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกัน
ๆ ครับ มันมีส่วนที่อธิบายได้
แต่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะขาดอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า แล้ว Socrates ล่ะคะ ได้ยินว่าเขามองเรื่องนี้ต่างออกไปแบบสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห ต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ สุดขั้วจริงๆ Socrates เนี่ยแม้ว่าตัวท่านเองจะไม่ได้เขียนงานอะไรทิ้งไว้เลยนะฮะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่แนวคิดของท่านเนี่ยถ่ายทอดผ่านลูกศิษย์คนสำคัญคือเพลโต
อ๋อ เพลโต
ครับ ซึ่งแนวคิดที่ถ่ายทอดมาเนี่ยมันนำเสนอภาพที่ตรงกันข้ามกับ Sophist อย่างชัดเจนมาก
แล้วท่านโต้แย้งแนวคิดเรื่องกฎหมายที่เกิดจากอำนาจหรือผลประโยชน์นี่ยังไงคะ
คือ Socrates เนี่ยท่านเชื่อว่ามันมีสิ่งที่เป็นความจริงแท้
Truth
ครับ มีความดี มีความยุติธรรมที่มันดำรงอยู่จริงๆ
อืม
และสิ่งเหล่านี้รวมถึงสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่ากฎหมายธรรมชาติในอุดมคตินะครับ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ตามอำเภอใจ หรือตามผลประโยชน์ของใครทั้งสิ้น
ตรงนี้คือจุดต่างสำคัญเลยนะคะ ถ้ามนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้น แล้วมันมาจากไหนล่ะคะ มันมีอยู่เองตามธรรมชาติเหรอ
คือท่านไม่ได้บอกว่ามันลอยอยู่ในอากาศแบบจับต้องได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ท่านมองว่าความจริง ความดี ความยุติธรรมพวกเนี้ยมันมีอยู่แล้วในลักษณะที่เป็นแบบ หรือไอเดีย
แบบไอเดีย
ครับ เป็นเหมือนแม่แบบทางความคิด เป็นมโนทัศน์ที่เป็นสากล มันเป็นความจริงแท้ๆที่ดำรงอยู่อย่างสมบูรณ์ในตัวมันเองเลย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของใครหรืออำนาจของมนุษย์คนไหนเลยครับ
แบบหรือไอเดีย คำนี้ฟังดูเป็นนามธรรมจังเลยค่ะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ลองนึกถึงคำว่าวงกลมก็ได้ฮะ
วงกลม
ครับ แล้ววาดวงกลมบนกระดาษได้เยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ บางวงก็อาจจะเบี้ยวๆหน่อย บางวงก็ไม่กลมเป๊ะ
ใช่ค่ะ
แต่วงกลมทุกวงที่เราวาดเนี่ยมันพยายามจะเป็นเหมือนวงกลมในอุดมคติ ที่มีคุณสมบัติสมบูรณ์แบบตามนิยามทางเรขาคณิตถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
Socrates ก็เชื่อคล้ายๆกันครับ ว่าความยุติธรรม ความดีเนี่ยมันก็มีแบบหรือไอเดียที่สมบูรณ์แบบอย่างนั้นน่ะดำรงอยู่จริง เป็นสากล แม้ว่าการกระทำหรือกฎหมายที่เราสร้างขึ้นในโลกความเป็นจริงของเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกับแบบนั้นซะทีเดียว
อ๋อ เข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนกับว่ามันมีต้นแบบที่สมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วสิ่งที่เราทำในโลกนี้ก็คือพยายามเข้าใกล้ต้นแบบนั้นให้มากที่สุด
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าไอ้แบบของความยุติธรรม หรือกฎหมายธรรมชาติที่ท่านว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง มันคืออะไรกันแน่
นี่คือหัวใจสำคัญในปรัชญาของ Socrates เลยครับ ท่านเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถเข้าถึงความจริงแท้เหล่านี้ได้
เข้าถึงได้
ครับ ผ่านการใช้เหตุผล
เหตุผล
ใช่ครับ และการตรวจสอบความคิดความเชื่อของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นอย่างจริงจังอย่างลึกซึ้ง
อืม
ท่านมองว่าลึกๆแล้วเนี่ยในความคิดของมนุษย์ทุกคนมันมีศักยภาพที่จะเข้าใจแบบเหล่านี้อยู่แล้วนะ
มีอยู่แล้วในตัว
ครับ เราอาจจะยังไม่รู้ตัว หรืออาจจะมีความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่การที่เราสามารถพูดคุยกันถกเถียงกันเรื่องความยุติธรรม ความดีความงามได้เนี่ย มันแสดงว่าลึกๆแล้ว เรามีมโนทัศน์หรือความคิดรวบยอดพื้นฐานบางอย่างร่วมกันอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่เองสินะคะ ที่มาของวิธีการสอนแบบ Socrates ที่เราคุ้นเคยกันดี ที่ท่านชอบไปเดินคุย ตั้งคำถามซักไซไล่เลียงคนนั้นคนนี้ไปเรื่อย
ใช่เลยครับ ใช่เลย ท่านใช้วิธีที่เรียกว่าวิภาสวิธี หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าการสนทนาซักถาม Socratic Method
ๆ ค่ะ
ก็คือการตั้งคำถาม โต้ตอบถกเถียง เพื่อกระตุ้นให้คู่สนทนาเนี่ยเขาได้ใช้เหตุผลตรวจสอบความคิดของตัวเอง เพื่อกำจัดความเชื่อที่มันผิดๆหรือความเข้าใจที่ยังไม่ชัดเจนออกไป
อืม
แล้วก็ค่อยๆ ค้นพบความเข้าใจที่ถูกต้อง หรือค้นพบแบบที่แท้จริง ซึ่งมันซ่อนอยู่ในความคิดของตัวเองนั่นแหละ
ไม่ใช่การบอกคำตอบไปเลย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่การป้อนคำตอบสำเร็จรูป แต่เป็นการช่วยนำทางให้เขาค้นพบด้วยตัวเอง
น่าสนใจมากค่ะ เข้ากับว่าสำหรับ Socrates แล้วเนี่ย กฎหมายที่ดีหรือกฎหมายที่ควรจะเป็น มันไม่ใช่สิ่งที่คนมีอำนาจเขียนขึ้นมาตามใจชอบ
ครับ ไม่ใช่เลย
แต่เป็นสิ่งที่เราต้องใช้เหตุผล ค้นหาให้เจอว่ามันสอดคล้องกับแบบแห่งความยุติธรรม หรือกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่เป็นสากลอันนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องเลย จุดขัดแย้งหลักๆ มันอยู่ตรงนี้เลยครับ กฎหมายเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ เพื่อผลประโยชน์เพื่ออำนาจอย่างที่พวก Sophist ว่า
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น มันก็หมายความว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ ยืดหยุ่นได้ ตามสถานการณ์ตามกลุ่มอำนาจ
อืม
หรือกฎหมายมันถูกค้นพบผ่านการใช้เหตุผลเพื่อให้มันสอดคล้องกับความจริง ความดี ความยุติธรรมที่เป็นสากลที่มันมีอยู่แล้วอย่างที่ Socrates เชื่อ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบหลังเนี่ย มันก็ควรจะต้องมีหลักการที่มั่นคง เป็นกลาง ไม่ใช่แค่เครื่องมือของใครคนใดคนหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จริงไหมครับ
เป็นคำถามที่ใหญ่แล้วก็ท้าทายความคิดมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วไอ้การปะทะกันของสองแนวคิดเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนเนี่ยค่ะ มันส่งผลหรือว่ามันสะท้อนอะไรมาถึงยุคปัจจุบันของเราบ้างคะ ลองมวลกฎหมายที่เราใช้กันทุกวันนี้สิคะ
โอ้โห สะท้อนเยอะมากครับ สะท้อนอยู่ในการถกเถียงเรื่องกฎหมายแทบจะทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ ลองคิดดูง่ายๆก็ได้ครับ เวลาเราพูดถึงการออกกฎหมายใหม่ หรือการแก้ไขกฎหมายเก่า
ค่ะ
เรากำลังมองว่ามันเป็นแค่การต่อรองผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มต่างๆ ในสภา ในสังคม หรือเรากำลังพยายามหาหลักการที่มันถูกต้องที่สุด หรือยุติธรรมที่สุดสำหรับทุกคนกันแน่
อืม จริงด้วยค่ะ เวลาเราวิจารณ์กฎหมายสักฉบับว่ามันไม่ยุติธรรมเนี่ย เรากำลังอ้างอิงถึงมาตรฐานอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถ้าเราคิดแบบ Sophist ก็อาจจะบอกว่า อ้าว ก็มันยุติธรรมสำหรับกลุ่มคนที่ออกกฎหมายนั้นไง เขาได้ประโยชน์
ค่ะ
แต่ถ้าเราคิดแบบ Socrates เราอาจจะกำลังบอกว่า กฎหมายฉบับนั้นน่ะ มันขัดแย้งกับหลักความยุติธรรมสากลบางอย่างที่เราเชื่อว่ามันมีอยู่จริงนะ มันไม่ถูกต้องนะ
อืม
หรืออย่างแนวคิดเรื่องสิทธิมนุษยชน human rights ที่เราให้ความสำคัญกันมากในปัจจุบันนี้ล่ะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมากที่เราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิบางอย่างติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลย เช่น สิทธิในชีวิต เสรีภาพ ความเสมอภาคอะไรพวกนี้ ซึ่งรัฐหรือใครก็ตามจะมาละเมิดไปง่าย ๆ ไม่ได้
ใช่ค่ะ
แนวคิดแบบนี้มันดูจะสอดคล้องกับฝั่งไหนมากกว่ากันครับ
ก็น่าจะสอดคล้องกับทาง Socrates มากกว่านะคะ ที่เชื่อว่ามันมีคุณค่าหรือหลักการบางอย่างที่มันอยู่เหนือกฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
เป็นสิ่งที่มันดำรงอยู่โดยธรรมชาติ หรือโดยหลักเหตุผลอะไรแบบนั้น
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ แนวคิดเรื่องสิทธิธรรมชาติ หรือกฎหมายธรรมชาติ ที่เชื่อในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เชื่อในคุณค่าสากลที่เราเข้าถึงได้ด้วยเหตุผลเนี่ย มันมีรากฐานสำคัญมาจากแนวคิดแบบ Socrates นี่แหละครับ แล้วก็พัฒนาต่อมาโดยนักปรัชญาอีกหลายท่าน อย่างเพลโตที่พูดถึงโลกของแบบที่สมบูรณ์ หรืออริสโตเติลที่มองเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ เรื่องจุดหมายปลายทางทีโลสของมนุษย์ที่ต้องพัฒนาตัวเองไปสู่ความดีงามด้วยเหตุผล
ค่ะ
แนวคิดเหล่านี้ล้วนเป็นการพยายามวางรากฐานที่มันมั่นคงเป็นสากลให้กับกฎหมาย มากกว่าจะมองว่ามันเป็นแค่เครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงไปตามลมการเมือง หรือตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มุมมองแบบ Sophist ที่ว่ากฎหมายคือผลผลิตของการต่อสู้ทางอำนาจเนี่ย มันก็ฟังดูอธิบายปรากฏการณ์หลาย ๆ อย่างในโลกความเป็นจริงได้ดีเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ
อย่างเช่น การล็อบบี้ การต่อรองผลประโยชน์ การที่กฎหมายบางฉบับออกมาแล้วมันดูจะเอื้อประโยชน์ให้คนบางกลุ่มเป็นพิเศษ อะไรแบบนี้มันก็มีให้เห็นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย ทั้งสองมุมมองต่างก็มีส่วนที่ช่วยอธิบายความจริงในแง่มุมที่แตกต่างกันไป และนี่ก็คือความตึงเครียดที่มันยังคงดำรงอยู่ในการทำความเข้าใจเรื่องกฎหมายมาตลอดเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ การปะทะทางความคิดระหว่าง Sophist กับ Socrates เนี่ย ก็คือการปะทะกันระหว่างมุมมองที่มองว่ากฎหมายเป็นผลผลิตของอำนาจ ถูกสร้างขึ้นตามเจตจำนงของมนุษย์
ครับ คือมุมของ Sophist
กับอีกมุมมองที่มองว่ากฎหมายที่แท้จริงเนี่ยมันเชื่อมโยงกับความจริงและเหตุผลที่เป็นสากล ที่มนุษย์เราต้องค้นหาให้เจอ
ใช่ครับ ซึ่งก็คือมุมของ Socrates
เป็นการปะทะกันระหว่างแนวคิดที่ค่อนข้างจะมองโลกตามความเป็นจริงมาก ๆ หรือ realism
ครับ ครับ กับแนวคิดที่เป็นเชิงอุดมคติหรือ idealism เกี่ยวกับธรรมชาติของกฎหมาย
ซึ่งก็ยังเป็นประเด็นหลักที่นักนิติปรัชญา นักทฤษฎีการเมือง เขาก็ยังขบคิดกันมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ไม่เคยตกยุคเลยครับประเด็นนี้
แล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราอาจจะอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะฮะคำถามแรกก็คือ หากเราเอนเอียงไปทาง Sophist มากกว่า คือเชื่อว่ากฎหมายเป็นแค่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ตามอำเภอใจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ค่ะ
แล้วอะไรล่ะครับ ที่จะเป็นหลักประกันความยุติธรรม อะไรที่จะมายับยั้งผู้มีอำนาจไม่ให้ออกกฎหมายตามใจชอบ กดขี่คนอื่น หรือสร้างความเหลื่อมล้ำในสังคม ถ้ามันไม่มีมาตรฐานความถูกผิดอะไรเลย ที่อยู่เหนือกฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นเหล่านั้น
เป็นคำถามที่ฟังแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ถ้าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอำนาจล้วนๆเลย
ใช่ครับ แต่ในทางกลับกัน
ค่ะ
หากเราเอนเอียงไปทาง Socrates ว่ามันมีกฎหมายธรรมชาติหรือหลักความยุติธรรมสากลที่ดีงามอยู่จริงคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรแน่ชัด ว่ากฎหมายธรรมชาตินั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่
อืม นั่นสิคะ
ใครคือผู้มีสิทธิ์ตีความกฎหมายธรรมชาตินั้น แล้วเราจะทำให้ทุกคนในสังคมยอมรับใน กฎหมายธรรมชาติ หรือความจริงสากลนั้นได้อย่างไร โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบัน ที่ผู้คนมีความเชื่อ มีค่านิยม มีมุมมองที่แตกต่างหลากหลายกันอย่างมากขนาดนี้
นั่นสิคะ ถ้าต่างคนต่างก็อ้างความจริงหรือธรรมชาติในแบบของตัวเอง สังคมก็อาจจะวุ่นวายไปกันใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ การจะหาจุดร่วมที่เป็นสากลจริง ๆ มันยากมากเลย
นี่แหละครับ คือความท้าทายใจกลางของเรื่องนี้เลย ความตึงเครียดระหว่างการยอมรับความเป็นจริงในเรื่องของอำนาจ กับการพยายามแสวงหาหลักการสากลแห่งความยุติธรรม มันไม่มีคำตอบง่ายๆ หรือสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับ และการถกเถียงนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป ว่าเราควรจะสร้างและทำความเข้าใจระบบกฎหมายของเรา บนฐานคิดแบบไหน เพื่อให้มันเกิดทั้งความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม และในขณะเดียวกันก็สามารถธำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
เป็นประเด็นที่ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะสำหรับการสำรวจความคิดเรื่อง Sophists ปะทะ Socrates ในวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่อง Cool Uncle นะคะ